เอามาทานกันได้เลยวันนี้เขียด แดดเดียวนะฮะ วันนี้ ก็ทำเสร็จแล้ว หมักทอด มันดีนะ กินอย่าไปบังหน้ากล้องลูกปู่ที่ครับลุงปู่จะนะเอาวันนี้ก็มาทานกันได้
โอ้ถอย
ย่าดูหน้า
เขียด นี่เขียด
ดิ หน้าเหมือนกบเลย
แดดเดียวแดดเดียวเนี่ยกรอบๆแกรบๆเนี่ย
อ้าวไอ้กินมันไปหันทำไมแก
ห้าม
เอาตักมาให้ทำไมอ่ะ
เห็นไหม กินนะ
กินดีๆอย่ากินมุมมา
ปูจะกินแบบนั้น
เออกินดีๆอย่าทำอย่างนี้ดิมือเลย ทำเงี้ยตาย
ตัวใหญ่ๆเขียดแดดเดียว
ย่าดูดิ
อืม
ย่ากบมันมีที่กบมันมีหำไหม
อร่อยมากๆมากินด้วยกันครับมาเชิญเลย
ย่า กบมันมีหลังไม่มี
มีหลังไหมเหรอ
มี
สุดยอด
ย่ากบมันมีดากไหม
ยอดมากๆ
มี ย่ากบมันมีดากไหม
มีอ่ะ
มี
ต้องขอประทานอภัย FC ครับ
ย่ากบทำมาจากอะไรอ่ะกบ
ว่า
อย่าทิ้ง
ตรงนี้โควิดระบาดหนักไปไหนไม่ได้ก็ถ่ายทำที่บ้าน
หนูไม่กินหัว
อย่าไปกิน
แสงอาจจะไม่มีไม่แจ่มไม่ชัดก็ขอประทานอภัยด้วย
ย่ากบทำมาจากอะไร
นะครับ
อ่ะ
วันนี้มากินเขียดแดดเดียวที่งานหมัก
กบทำอะไรจากอะไร
ทำไว้นะ อร่อยครับ กรอบ อร่อย เขียด ตัวใหญ่ๆตัวแซ่บๆ
ตัวใหญ่แซ่บๆ
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ
หนูอย่าไปใกล้ปู่นะ เนาะ อย่าไปโดนนั่นหลุดนะ
เขียดขาโค้งเขียดขาค้าง มีซื้อมาจากเขามาขายให้โลละ100กำเด็ดนี่แหละ
บ้าไปแล้ว
ดำไม่พอหมักมันดำ
อยากดำสุดแต่ไก่โคตรหอม
อร่อย หมูแบบ กินอร่อยครับ
หัวแพทย์บู ปลาต้มบอกปลาต้มอร่อย หมูต้ม
หมูส้มเด็ดเด็ด
มีหมูต้มมาให้ หมูต้ม อร่อยมากลองกินหมูต้มไหมล่ะ อร่อยครับ
แค่นี้เหรอ จะถือ ใจไปก่อน เรื่องถือเดี๋ยวปวดมือ
ร้อนน่ะโทรศัพท์เองอะระเบิดเอ้า
ไม่ได้ชาร์จแบบมาผิดทางแล้ว โอ้โหทำไมผมไม่ชาร์จให้หนูมั่งเลย หนูชาร์จให้แต่พี่กาย
เหลือร้อน
โอ้โห ปู
โอ้
<coughs> คันคอว่ะ
ไปจับเล่นไหนวะ
เสียงรบกวนเยอะไปหน่อยนะครับขอประทานอภัย
บ้าง เนี่ย กินให้หมดปากเลยข้าวออกมา
ขอประทานอภัยด้วยครับ
กินให้หมดปากก่อน
พูดไปกินไปอาจจะน่าเกลียดหน่อยก็ขอประทานอภัย
พอแล้ว
ข้างๆมีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะเพราะถ่ายทำในบ้าน
นี่ดูเลย
นะฮะลูกหลานก็เต็มบ้านเลยถ่ายทำในบ้านก็ขอประทานอภัยเสียงรบกวนหน่อย
ไหนเสียงอ่ะ
ลูกหลานก็เล่นกันเสียงอาจจะเข้าในกล้องนะครับ อร่อยครับ อร่อยมากๆเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลย กบ เขียด เอาไปกินเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย ยุ่งกู
แซ่บอร่อยอร่อย
ในนี่มันเอาใส่อะไรอย่างเดียว
เขียด แดดเดียว อร่อยมากๆนะครับ อิ่ม คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าลูกหลาน
ไม่ชอบ
ตอนนี้ก็ เนี่ยฮะถ่ายทำที่ไรก็นะ
ถ่ายใหม่เลยถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
ครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ก็เอาข้าวเหนียวมาอุ่นเนอะไอ้เนี่ยเขาบอกแข็ง